พิธีมอบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่นักเรียน มองเห็นคุณค่าของการเรียน และเกิดความรักในสถาบัน โดยมีท่านบรรลือกุลวณิชรองประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบางละมุง เป็นประธานในพิธี เรียนเชิญท่านประธานในพิธีขึ้นรับฟังคำกล่าวรายงานด้านบนเวที ขอเรียนเชิญค่ะ
และลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการอาวุธโอชาพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบางละมุงกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ขอเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านบรรลือกุลวณิช รองประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบางละมุง ประธานในพิธีที่เคารพ กับผมนายอาวุธโอชาพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบางละมุง ขอขอบพระคุณท่านที่กรุณาให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตร นักเรียนที่จบการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2565
รายนามนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่น 10 อันดับแรก ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ นางสาวทัชนิพรน้อยดัด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 เกรดเฉลี่ย 3.99 นายจิรศักดิ์นามบุญเรือง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 เกรดเฉลี่ย 3.98
รายนามนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่น 10 อันดับแรก ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้แก่ นางสาวณัฐธิดาบุญชั้น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 เกรดเฉลี่ย 3.95 นางสาวนิพาพรสง่างาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/5 เกรดเฉลี่ย 3.95 นางสาวพัชรี กล้องสนั่น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/5 เกรดเฉลี่ย 3.94 นางสาวกัญญารัตน์วงกระโซ่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/7 เกรดเฉลี่ย 3.92
ขอแสดงความยินดีและชื่นชมกับ ความสำเร็จของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มัธยมศึกษาปีที่ 6 และนักเรียนที่รับเกียรติบัตรความสำเร็จด้านผลการเรียนทุกคน เพราะเป็นการแสดงให้เห็นว่านักเรียนมีความวิริยะอุตสาหะด้วยความเพียรพยายามมุ่งมั่นในการเรียน และทำความดีจนประสบความสำเร็จวันนี้
มุ่งคุณธรรม เป็นประจำกรีฑาพระนามัย การเรียนดีกีฬาเด่นเน้นวินัย ได้มอบไว้ ให้ฟางและมุง